คืนวันที่ 18 ตุลาคม 1973 เวลาประมาณ 5 ทุ่ม ท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดมิดในรัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา เกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนกองทัพและวงการ UFO โลก เฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางทหารรุ่น UH-1H Huey ซึ่งบินโดยกัปตันลอเรนซ์ เจ คอย พร้อมลูกเรือ 4 นาย กำลังปฏิบัติภารกิจบินจากเมืองโคลัมบัสไปยังคลีฟแลนด์ ขณะที่บินอยู่เหนือเมืองแมนส์ฟิลด์ จู่ๆพลทหารวิลเลียม สมิธก็เห็นแสงสีแดงดวงเดียวทางทิศตะวันออก จากนั้นจ่าสิบเอกไฮซันรายงานว่าวัตถุดังกล่าวพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว กัปตันคอยรับการควบคุม และสังเกตเห็นว่าวัตถุนี้ไม่ใช่เครื่องบินทั่วไป มันมีลักษณะคล้ายซิการ์สีเทา มีแสงสีเขียวที่ส่วนหน้า สว่างจ้าจนมองเห็นได้ชัดเจน และพุ่งเข้าปะทะเฮลิคอปเตอร์ของเขา กัปตันคอยพยายามหลบหลีก โดยสั่งลดระดับความสูงลงอย่างรวดเร็ว แต่แปลกที่วัตถุนั้นตามมาและหยุดนิ่งอยู่เหนือพวกเขาพอดี แสงสีเขียวอันสว่างจ้าจากวัตถุได้สาดลงมาปกคลุมห้องนักบิน และจู่ๆเครื่องยนต์ที่เคยเงียบเชียบ ก็กลับมีเสียงดังอื้ออึง คล้ายเสียงมอเตอร์ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ ลูกเรือสังเกตเห็นว่ามาตรวัดระดับความสูง หรืออัลติมิเตอร์ ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจาก 1,700 ฟุต ไปสู่ 3,500 ฟุต ทั้งที่กัปตันคอยไม่ได้ควบคุมเฮลิคอปเตอร์ไต่ระดับเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่ามีแรงยกบางอย่างจากวัตถุปริศนาเข้ามาควบคุมพวกเขา หลังจากนั้นไม่กี่วินาที วัตถุปริศนาก็เคลื่อนตัวออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ก่อนที่จะเร่งความเร็วอย่างเหลือเชื่อ และหายลับไปในก้อนเมฆอย่างรวดเร็ว ลูกเรือทั้ง 4 นายให้การยืนยันตรงกันถึงลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด ศูนย์ควบคุมการบินพลเรือนที่สนามบินพิตส์เบิร์ก และเรดาร์ภาคพื้นดินของทหาร ต่างยืนยันว่าตรวจพบวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ เคลื่อนที่อยู่ในบริเวณนั้นจริง การตรวจสอบพบว่าเข็มทิศของเฮลิคอปเตอร์ผิดเพี้ยนไป 3 องศา และแม้จะมีก้อนเมฆหนาทึบ แต่ลูกเรือทุกคนกลับเห็นดวงจันทร์ได้ชัดเจนผิดปกติ หลังจากวัตถุเคลื่อนออกไปแล้ว ซึ่งเชื่อว่าอาจเป็นผลจากแรงแม่เหล็กไฟฟ้า หรือรังสีที่มองไม่เห็นได้ก็เป็นไปได้ เหตุการณ์คอย Helicopter Incident กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญ เนื่องจากมีพยานเป็นเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับการฝึกฝน 4 นาย และมีการยืนยันจากเรดาร์หลายแห่ง แม้รัฐบาลสหรัฐจะพยายามอธิบายด้วยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นอุกกาบาตหรือไฟนำรอย แต่ความสามารถในการควบคุมและยกเฮลิคอปเตอร์ได้โดยไม่มีการสัมผัส ก็ยังทำให้เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในปริศนา UFO ที่ลึกลับและน่าเชื่อถือที่สุดจนถึงทุกวันนี้